ไหนดูดิวอลแคนจะเป็นยังไงใช่ไปดีครับน่าจะตัวใหญ่แหละโอ้โหนี่โคตรใหญ่นะครับวอลแคนของเรา เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่น mod นี้กันนะครับก็ mod นี้ก็จะเป็น Mech Suit Expansion นะครับผมก็คือแบบมีชุดเกราะหุ่นยนต์เนี่ยหลายแบบเลยนะครับดูจากคะแนนรีวิวแล้วเนี่ยน่าจะแบบสุดยอดไปเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างโอเคมาจากวันนี้เนี่ยเราเข้ามาใน map แล้วนะครับผมเฮ้ยคืออะไรอ่ะเป็นหุ่นโชว์เหรอแต่แบบโคตรเท่เลยฮะอันนี้คืออะไร Exosuit เหรอคุณผู้ชมดูดิชุดเกราะแบบแนวอวกาศจะจัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์รบเหรอครับเนี่ยโอ้โหขาเป็นแบบนี้เลยนะส่วนด้านซ้ายเนี่ยโอ้โหสีแดงครับผมสปาร์ตันเหรอฮะมีแบบเป็นดาบนะครับแล้วก็สว่านเจาะด้วยเหรอและอันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับโอ้โหมีแบบเป็นเลเซอร์ขวานด้วยครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเล่นจะจัดนะครับมาอันนี้ก็จะเป็นสตาร์ทของเรานะครับคือเดินไปใช่ปะเอ้ยหรือว่าคลิกขวาวะอ๋อเนี่ยเป็นการคลิกขวานะครับผมเอาล่ะจากวันนี้เหมือนจะ warp มาแล้วนะครับเฮ้ยเป็นการไล่มาว่ะเบาแป๊บหนึ่งเบาแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคครับผมจากวันนี้คือแบบไล่ไม่ได้ฐานนะครับฟืบวางมาแล้วผมซึ่งมันก็จะมีเพลงด้วยนะครับแต่ว่าผมก็มีเพลงประกอบของผมอยู่แล้ว <laughs> โอเคคร่าวๆก็คือแบบอันนี้เนี่ยจะเป็นฐานทัพของเรานะครับซึ่งเขาจะสอนเราในการ craft ชุดเกราะนะครับนี่ exosuit ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบเนี่ยในการใช้ craft นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเลือกสีเหรออยากเลือกเป็นแบบสีเนี่ยได้ปะลองกดดูนะครับปึ๊บนึกว่าแบบกดได้อ่ะไหนลองดูดิใส่ของเข้าไปนะครับปึ๊บอ่ะใส่เข้าไปให้หมดครับผมจากวันนี้อ๋อคือแบบมันกำลังประกอบให้เราเลยนี่หว่าอารมณ์แบบชุดเกราะไอรอนแมนเลยคุณผู้ชมดูดิประกอบจะเสร็จเลยนะครับอ๋อแล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเลือกสีได้แล้วปะอยากได้สีแดงอ่ะนี่เรียบร้อยครับผมส่วนขั้นตอนอย่างต่อไปเนี่ยก็คือ craft อาวุธนั่นเองครับผมอ่ะได้เป็นแท่งเหล็กมานะครับเอาล่ะจากวันนี้เนี่ยมันจะ craft ดาบมาได้แล้วนะครับโหดาบโคตรเท่เราเนี่ย Tek Blade นะครับแล้วก็ชุดเกราะของเราครับผมเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะใส่ชุดเกราะแล้วก็มาที่ห้องซ้อมได้แล้วนะครับมาเหมือนจะมี2อาวุธแนวผมตอนนี้เนี่ยคลิกขวาก็จะเป็นการฟันนั่นเองครับคลิกซ้ายก็จะเป็นการยิงเลเซอร์เหรอเฮ้ยจัดว่าแจ่มนะเนี่ยแล้วก็ได้ถอดชุดเกราะเนี่ยกดตัว shift นะครับนี่มันก็จะออกมาแบบนี้เลยแล้วถ้าจะเข้าไปก็คือกด shift ใช่ปะคลิกขวานะครับผมเอ้ยใช่ป่าวะอ๋อนี่คือแบบดึงอุปกรณ์นี่หว่าแต่ถ้าคลิกขวาเนี่ยก็คือใส่เลยนะครับก็ทีนี้เนี่ยเหมือนเราจะจบคอร์สของมันแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีชุดเกราะอะไรบ้างนะครับอ่ะอันนี้คืออะไรวอลแคนเหรอก็จะเป็นแบบชุดเกราะรบขนาดใหญ่เลยนะครับอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเอ้าวอลแคนอยู่นี่หว่านี่ก็จะเป็น exosuit นะครับซึ่งก็คือที่เรา craft อันนี้แหละอ่ะ exosuit นะครับอย่างต่อไปสปาร์ตันนะครับผมอันนี้ก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นมาจากเมื่อกี้ใช่ปะล่ะแล้วก็จะเป็น Crusher นะครับเหมือนจะว่าจะมีอยู่4อย่างป่ะอ่ะมีอยู่4อย่างนะครับผมซึ่งเราก็สามารถ craft เป็นแบบแต่ละอาวุธได้ด้วยนะแต่ว่าขี้เกียจครับผมเราได้ลอง craft มาแล้วเนี่ยทีนี้เดี๋ยวเราออกไปสำรวจกันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ของเรานะครับคือตอนนี้เราอยู่ฐานทัพใช่ปะเป็นแลบตรงนี้นะครับผมซึ่งออกไปข้างนอกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบว่าอย่างแรกเลยฮะ weather clear ก่อนเดี๋ยวจากวันนี้เป็นครีเอทีฟเนี่ยผมแล้วก็ไปกันเลยเอาล่ะฐานทัพของเราเนี่ยไม่ต้องการแล้วฮะเรามาลองถล่มในเมืองกันดีกว่าครับผมซึ่งจากวันนี้เนี่ยเหมือนว่าในเมืองมันจะมีเป็นแบบพวก monster ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหคือเมืองเราโดนยึดครองนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมีน้องไก่ด้วยเหรอน้องไก่กลายเป็นบอสไปแล้วอ่ะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นพวกซอมบี้นะครับแล้วนี่ creeper เหรอเนี่ยโอ้โห creeper cyborg ว่ะควบคุมหุ่นยนต์เต็มไปหมดเลยฮะเราจะต้องหาอะไรเนี่ยมาสู้พวกมันนะครับผมไปดึงนะชุดเกราะข้างล่างนี้น่าจะมีใช่ไหม อ๋อเนี่ยมันก็จะมีแบบพวก monster บอกอยู่นะครับผมมีเป็นซอมบี้เหรอ creeper นะครับอันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ที่แบบควบคุมเครื่องที่มันใหญ่ขึ้นนะครับผมมีแมงมุมด้วยนะครับแล้วก็ไอ้พวกไซบอร์กต่างๆครับผมอ่ะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนมันจะมีให้เป็นแบบเสกอะไรอย่างเดียวเหรอเอาล่ะเดี๋ยวเรามาไล่ craft ทีละอันเลยนะครับนี่เริ่มจากสปาร์ตันนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมใส่วัตถุดิบไปให้หมดเลยครับเอาไว้ craft สปาร์ตันนะครับผมเรียบร้อยแล้วมันก็จะค่อยๆประกอบให้เราแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยแต่ว่าหุ่นมันเล็กกว่าที่คิดด้วยเนี่ยแต่ว่าอาวุธมันน่าจะโหดครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับนี่เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแบบลายนี้ด้วยเป็นลายไฟนะครับโคตรเท่เลยอะซึ่งอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอไหนลองนั่งดูดิอ่ะสามารถนั่งได้นะครับเดินมาแป๊บนึงโอเคลงมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามา craft Vulcan ต่อเลยดีกว่านะครับนี่ใส่เข้าไปให้ครบครับผมไหนดูดิ Vulcan จะเป็นยังไงใช่ไปดีครับน่าจะตัวใหญ่แหละโอ้โหนี่ใช้4ตัวประกอบเลยนะโคตรใหญ่นะครับ Vulcan ของเราซึ่งสำหรับ Vulcan เนี่ยให้มันเป็นสีอะไรดีวะสีดำก็เท่เหมือนกันนะเขียวเหลืองนะครับแต่ว่ายังไงสีแดงก็สุดยอดว่ะโหอันนี้เลือดเยอะจัดคุณผู้ชมเลือดเยอะมากอ่ะแล้วก็น่าจะเหลืออีกอันนึงนะครับ Crusher ใช่ไหมเอาเป็นว่าจัดไปเลยฮะ Crusher ของเราเอาล่ะนี่ไงได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะให้เป็นแบบว่าสีอื่นบ้างดีกว่าสีขาวแล้วกันนะครับนี่ขาวก็เท่เหมือนกันพอเราลองเรียงแล้วเนี่ยมันก็จะไล่มาแบบนี้เลยนะครับ Exosuit ใช่ไหมอันนี้ก็สปาร์ตันปะอันนี้ก็ Crusher นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ Vulcan แน่เลยเอาเป็นว่าอย่างต่อไปเนี่ยเราจะต้องใส่อาวุธให้มันนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับเราจะต้องใส่ให้มันถูกนะครับผมเริ่มจากนี้เลยแล้วกัน Plasma Shield เหรอฮะใส่ให้ Crusher นั่นเองเอาล่ะใส่ไปดิครับโอเคตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะปรับแต่งชุดครบแล้วนะครับซึ่ง Exosuit เนี่ยมันจะใส่ปีกได้ด้วยนะครับผมไหนลองบินดิเฮ้ยบินได้แบบนี้เลยอะแต่ว่าแบบพอออกก็คือออกเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยเราเป็นแบบว่า survival ใช่ไหมแต่เรายังบินได้อยู่นะครับอันนี้มัน bug หรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเรามาลองตัวอย่างต่อไปเลยดีกว่านะครับนี่ลายไฟของเราใช่ไหมจับไปเลยครับหุ่น Exosuit ของเราผมก็ได้ติดตั้งอาวุธไปแล้วนะครับนี่ค่อยๆบินได้ด้วยนะครับผมเอ้ยได้ตกใจเย็นนะค่อยๆไปแล้วกันครับวิ่งเร็วไม่น่าได้ด้วยอ่ะดูดิก็คือตอนนี้เราบินได้เลยเนี่ยว่ะเดี๋ยวผมจะเอาหุ่นทุกตัวเนี่ยลงมาก่อนนะครับเอาล่ะอันนี้ก็ใส่เป็นแบบว่าขารถถังครับผมเฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยอันเนี้ยแจมจัดนะครับนี่บินได้ด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายพี่ไททันของเราเอาลงมาด้วยครับโอ้โหใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มจริงๆอ่ะไหนดูซิตัวไหนเนี่ยถ้าไปสู้ในเมืองมันจะแบบรอดนะครับผมเริ่มจากตัวเล็กก่อนเลยไล่ระดับมานะครับน้องเล็กของเราใช่ไหมไหนดูซิไหนดูซิเลือดก็จะมีอยู่200นะครับซึ่งมาแล้วว่ะจังหวะนี้ต่อยไปครับเอ้ยไม่ใช่ต่อยดิเราต้องใช้อุปกรณ์ควบคุมดินี่สับไปครับผมสับไปเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะมันจะมียิงปืนด้วยนะครับปืนพลาสมาเหรอเฮ้ยได้เราโดนอะไรเนี่ยอ่ะบอสสับไปก่อนแล้วกันอ๋อคือมันเป็นโล่ใช่ปะเฮ้ยผู้ชมแป๊บเดียวเนี่ยเลือดเหลือ100กว่าแล้วครับเฮ้ยจะระเบิดแล้วเกินไปหรือเปล่าอุ้ยหุ่นพังคุณผู้ชมหุ่นพังสู้ไม่รอดว่ะไอพวกข้างในมันเดือดเกินไปครับนี่เอาไปตัวนี้ด้วยมาดิครับตัวนี้เราต้องลุยว่ะสับไปดิครับตายเฮ้ยเฉอะตายไปดินี่หุ่น creeper นะครับสับไปตายหรือเปล่าเอ็งอ่ะเฮ้ยเฉอะเราต้องสู้มันให้ได้ครับสับทีก็ระเบิดเหมือนกันนะหรือระเบิดที่มันยิงเราวะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมแป๊บเดียวเลือดจะหมดเลยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวพังนะครับเฮ้ยมันเร็วไปเปล่าโหจริงอะไรจริงไหวพวกนี้เราต้องใช้หุ่นไททันของเราแล้วครับนี่ใช้เป็นขวานยักษ์เลยนะครับแล้วก็เลเซอร์ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองแป๊บนึงอย่างแรกคลิกขวาคือการยิงใช่ไหมแล้วก็คลิกซ้ายเนี่ยสับนะครับเอาล่ะมาหวังว่าจะสู้ไหวนะครับเดินไปหุ่นยักษ์ของเราครับผมเอาแรงแรกยิงไอ้ตัวนี้ก่อนเลยเฮ้ยระเบิดเลยเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับเลเซอร์ของเราระเบิดไปดิหุ่น creeper ครับผมตายหรือเปล่ายิงไปดิครับอ้าวไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ยิงหุ่น creeper ไป สับด้วยนะครับสับไปดิสับไปดิสับทีระเบิดอ่ะโหดจริงครับผมลูกพี่ไททันของเรานะครับยิงด้วยยิงด้วย โดนเข้าไปมันก็พอจะสู้ไหวอยู่แหละอ่ะจากวันนี้นะครับเล็งแล้วก็ยิงระเบิดไปครับผมเฮ้ยแต่ creeper ยังไม่ตายว่ะเอ็งถึกไปหรือเปล่าเนี่ยถึกไปหรือเปล่าสับไปนะครับยิงเลเซอร์ด้วยโหยังไม่ตายว่ะแล้วยังไงล่ะครับเราถึกอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมยิงจนเป็นหลุมแบบนี้แล้วเนี่ยยังไม่ตายเลยเหรอโอ้โหจนหุ่นพังนะครับแบบพังไปพร้อมกันเลยอ่ะสุดยอดว่ะอะไรวะเนี่ยพังไปหมดเลยฮะแป๊บนึงแป๊บนึงมันยังเหลือ exosuit อยู่ก็สำหรับ exosuit เนี่ยเอาไว้มันก็จะไปดาบอันนี้ครับผมแล้วก็เลเซอร์ใช่ป่ะรู้สึกคุ้นๆอยู่ใส่เข้าไปนะครับอ่ะเอ็งจะสู้ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยแต่จากวันนี้คือบินเร็วจัดนะครับมาดิใส่ชุดเกราะแล้วครับผมเฮ้ยได้เผลอลงได้ชุดเกราะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเลเซอร์ตัวอะไรก่อนเดียเหมือนว่าจะเป็นแบบไอ้ตรงนี้ละกันนะครับซอมบี้เหรอต่อไปดิพี่เฉอสับไปสับไปนี่ดาบนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์ด้วยนะครับผมยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยอันนี้ยิงได้รัวเนี่ยเอ็งจะตายหรือเปล่ายิงเข้าไปครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็คือเราสู้ได้อยู่นะแต่แบบ damage จากรอบๆมันเยอะไปอ่ะหนีก่อนเลยครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่สูงแล้วยิงเนี่ยมันก็โกงเหมือนกันนะเราก็จะไม่เป็นไรนั่นเองไปครับผมตายเปล่าซอมบี้ตายเปล่าเฮ้ยเฉอโอ้โหจากวันนี้เหมือนจะยิงไม่เข้าเลยนะครับอันนี้คืออะไรแลบเหรอคืออะไรวะยืนไว้นะครับอ๋อคือ warp กลับมาแลบได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถ warp ไป city ได้เลยนี่หว่าเอ้าโอ้มัวทำอะไรตั้งนานจากวันนี้เนี่ยขอวอลแคนอีกสักตัวละกันนะครับผมซึ่งสำหรับวอลแคนตัวนี้ของเราเนี่ยเราสีให้มันเป็นแบบจูฉาดไปเลยครับเอาสีเหลืองไปเลยสีเหลืองใช่ไหมอ่ะเดินออกมาตรงนี้นะครับมันต้องใช้ laser cannon ว่ะช็อตนี้เนี่ยใส่เข้าไปเลยครับโอเคช็อตนี้ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับเราจะ warp ไปที่เมืองกันครับผมเอาล่ะขอไปสู้หน่อยเฮ้ยได้ออก warp มาแล้วอย่างแรกเนี่ยเราน่าจะต้องบินก่อนนะครับไม่งั้นแบบลำบากแน่นอนครับผมบินขึ้นมาก่อนเฮ้ยหรือไม่ได้แค่กระโดดมาเนี่ยเดี๋ยวเอาไปนว่ากระโดดแล้วกันแล้วก็สับไปดีครับยิงด้วยนะครับผมนี่ระเบิดเลเซอร์ของเราต้องสู้ไหวแล้วแหละใช่ไหมกระโดดแล้วก็ยิงไปครับจะได้รอดครับผมเฮ้ยตัวอะไรมาต่ออยู่วะเนี่ยต้องสู้มันไหวดีวะเมืองที่แบบโดนซอมบี้ยึดครองครับผมเอาล่ะยิงไปนะครับเฮ้ยเนี่ยระเบิดแรงเหมือนกันนะเอาจริงเนี่ยไอพวกซอมบี้เหรอเหมือนลิงเลยคุณผู้ชมยิงเข้าไปครับ สับด้วยพังยังพังยังเอ้ยเรียบร้อยครับผมล้มไปแล้วโอ้ที่นี่มันโดนยึดครองหนักมากเลยว่ะคุณผู้ชม creeper เหรอฮะ creeper เหรอมันไส้ว่ะตอนแรกมาลุมเราจะระเบิดเลยนะครับแล้วก็จะเอามันกลับครับผมนี่ระเบิดไปเลยโดนไปเด้โดนไปเด้ยิงเลเซอร์อีกสักรอบนะครับนี่เรียบร้อยครับผมตายไปแล้วตอนนี้คือแบบใหญ่เกินไปครับผมหลักๆเหมือนจะได้แค่แบบบินขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมานะฮะแล้วก็ใน map นี้เนี่ยเหมือนจะมีรถเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวขอบินดูแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเป็นแบบในเมืองของเราใช่ไหมรถมันขับได้จริงหรือเปล่าวะอยากรู้อะขอลองหน่อยนะครับอ๋อเป็นรถตกแต่งเหรอเหมือนจะขับไม่ได้นะครับโอ้โหแต่ใหญ่จริงอะไรจริงกว่าที่นี่เนี่ยซึ่งมันก็จะมีแบบเขตต่างๆด้วยนะครับแมงมุมเหรอฮะแมงมุมเหรอหมันไส้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราถือเป็นแค่ใบมีดแบบนี้เนี่ยมันดูเล็กไปเลยนะครับดูดิแล้วถ้าออกมานอกเมืองล่ะครับนี่ไงมันก็จะเป็นแบบโลกปกติเลยนะครับผมเอาล่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ